างนะครับระหว่างกัลฟ์สระบุรี เอฟซี อันดับ 14 ของตารางก็เปิดสนามอบจ.สระบุรีนะครับพบกับกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟซี ทีมบ๊วยของตารางครับ จันทบุรีออกนำไปก่อนนะครับจากจุดโทษนะครับของเจเดชรักษาศักดิ์ นาที 11 นะครับจากนั้นสระบุรีก็ตีเสมอได้จากธานีพรหมด้วงนะครับนาที 27 แล้วก็มาแซงนำนะครับ 2-1 จากด้านของสิทธิโชคทรัพย์สันเทียนะครับนาที 35 นาที 45 ครับสามารถปัญญาก็บทลูกที่ 3 นะครับให้สระบุรีหนีห่างเป็น 3-1 ในช่วงครึ่งแรก บุกแหลกเลยครับทางด้านของสระบุรีนะครับครึ่งหลังที่ 48 ก็ได้ลูกที่ 4 นะครับจากสุภกรนาคน้อย จันทบุรีก็ไม่ยอมนะครับไล่มาเหมือนกันเป็น 2-4 นะครับนาที 55 จากทางด้านของประวิตร วสุนธราครับ สาดตรงนี้สวยงามนะครับเฉียบขาด แต่ว่าที่ 65 นะครับสระบุรีก็มา ได้ประตูปิดท้ายนะครับจากทางด้านของโจมอนวาเรรี่นะครับจบเกมกัลฟ์สระบุรี เอฟซี นั้นโชว์ฟอร์มสุดหรูครับเอาชนะจันทบุรีไปได้ 5-2 ครับ ตารางคะแนน